สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับเพจห้องเรียนครูเอก โรงเรียนบ้านกลางนะครับ จากที่ได้เล่าให้ฟังเมื่อวานนี้นะครับ ว่าการสำรองรูปภาพขึ้น Google Drive นะครับ แล้วก็ทำการลบ ภาพในโทรศัพท์ออกเพื่อเคลียร์พื้นที่ให้โทรศัพท์ทำงานเร็วขึ้นนะครับ มันดียังไงก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาทำให้เห็นภาพกันนะครับวันนี้จะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็ จากโทรศัพท์ตัวเองนี่แหละครับทำให้ดูเลยนะครับแหมรูปครอบครัวนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ มาที่โฟลเดอร์นี่ตรงนี้นะครับ Google ของเรานะครับ แล้วก็ เลือกไปที่ Drive นะครับ สักครู่ทีนี้ อันนี้ของผมจัดระเบียบไว้เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ มาตรงช่องนี้นะครับ ค้นหาใน Drive มุมบนเลยนะครับ ขีด3ขีดแนวขวางนะครับ กดเข้าไป แล้วก็มาที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับอันนี้การของ Android นะครับ ส่วน ของ iOS นี่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับมาดูกันก่อน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ การโอนไฟล์ผ่าน Wi-Fi เท่านั้นเนี่ย ถ้าใครใช้อินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ ก็ ติ๊กตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหา แต่ถ้าใครที่ใช้ โทรศัพท์เติมเงินนะครับ เติมชั่วโมงเน็ต เติมอินเทอร์เน็ตแบบรายวันนะครับ หรือเป็นแพ็กเกจนะครับ ที่ได้เสียเงินเติมตลอดเนี่ย ตรงนี้ต้องกดปิดนะครับกดปิดนะครับ กดปิดเนี่ยมันจะแจ้งเตือนนะครับ ถ้าคุณกดปิดเนี่ย คุณจะได้เสียเงินนะครับก็ กดตกลงไปก่อนนะครับเนี่ย ถ้าใครใช้อินเทอร์เน็ต ราย วันนะครับหรือเติมแพ็กเกจชั่วโมงเน็ตเนี่ย ตรงนี้มีความเสี่ยงนะครับ แนะนำว่าให้ไปใช้ Wi-Fi ฟรีที่ศูนย์อินเทอร์เน็ตชุมชนนะครับ จะดีกว่านะครับ หรือถ้าใครใช้ โทรศัพท์แบบเติมแพ็กเกจรายเดือนนะครับ อินเทอร์เน็ตรายเดือน ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ก็ปิดตัวนี้ไปได้เลยนะครับนี่ตัวอย่างนี่ผมใช้ อินเทอร์เน็ตแพ็กเกจ รายเดือนนะครับ ทีนี้ผมก็ ปิดตัวนี้ไว้นะครับการตั้งค่านะครับถอยกลับไปนะครับ ที่กลับมาที่หน้านี้นะครับ เราจะทำการสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ กดตัวนี้เข้าไปนะครับ สร้างโฟลเดอร์นะครับ อย่างเงี้ยสร้างโฟลเดอร์อย่างนี้นะครับเข้าไป ผมจะสร้างโฟลเดอร์ลำดับที่ 5 นะครับในการเก็บงานนะครับ ตั้งชื่อว่า เก็บภาพนะครับ เก็บภาพนะครับ สร้างเข้าไป มาแล้วนะครับ เก็บภาพทีนี้ กด เข้าไปครับ ก็จะว่าโฟลเดอร์นี้ว่างเปล่านะครับ เสร็จแล้วให้ทำการ กดเครื่องหมายบวกครับ เลือกอัปโหลดครับ รูป ความจริงเราเลือกได้เยอะนะครับ กดค้างไว้แล้วก็อย่างเงี้ยนะครับค้างไว้แล้วก็รูดอย่างเงี้ยได้เลยนะครับ ถ้าเราต้องการ เอาทั้ง หมดนะครับ แต่ในนี้ผมจะขออัพแค่ 2 รูปนะครับ รูปเล่นโทรศัพท์กับลูก แล้วก็รูปตอนซ่อมทีวีนะครับ ก็กดเลือกมุมบนขวานะครับ เลือกตรงนี้นะครับเลือกเข้าไป มันก็จะทำการอัปโหลดนะครับ นะครับโอเคนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ รอสักครู่นะครับทีนี้ก็ได้มาแล้ว 2 ไฟล์นะครับ เราเช็คได้นะครับ เราก็เช็คได้นะครับ กดเข้าไปดูนะครับนี่ครับมาแล้ว 1 รูปนะครับ รูปที่ 2 ครับ อย่างนี้นะครับโอเคนะครับสำเร็จ นี่เป็นการ เก็บภาพนะครับ ในด้วยวิธีการใช้ Google Drive นะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปลบภาพในโทรศัพท์ของเรานะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ ในโทรศัพท์โทรศัพท์ก็จะได้ทำงานเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็แนะนำว่านะครับ แนะนำว่า อีเมลกับรหัสผ่านนี่อย่าลืมโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าลืมเนี่ยเราจะไม่สามารถเข้าใช้งาน Google Drive ได้นะครับ เพราะบางทีเรากดออกไปแล้ว โทรศัพท์อาจจะมีการคืนค่าเพื่อให้กดยืนยันอีเมลกับรหัสผ่านนะครับ ดังนั้นอย่าลืมนะครับ ยังไงเดี๋ยวถ้าใคร ติดปัญหาเรื่องรหัสผ่านการเข้าใช้งานอีเมลตัวเองนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะ มาทำการ สอนการ เปลี่ยนรหัสผ่าน หรือการตั้งค่ารหัสผ่านใหม่นะครับ ในกรณีที่ใครลืมรหัสผ่านนะครับ เอาไว้คลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ การสำรองรูปภาพด้วย Google Drive ก็ เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ